สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เนาะ เราพามาดู ฟาร์ม นะคะ เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอันนี้ทองจริงนะท่านผู้ชม ทองจริงๆนะนี่ สวยมากนะคะอยู่นี่เขาขายตั้งแต่ตัวละ5 บาท 10 บาท 15 บาท 20 25 30นะคะ เนี่ย จนคือถึงพ่อแม่พันธุ์นะสามารถจะซื้อไปทำพันธุ์ได้เลยอย่างเงี้ยนะฮะสวยไหมท่านผู้ชมเหลืองนะ เหลืองเหลืองเหลืองมากๆสวยด้วยนะฮะเห็นไหมคะ ใครสนใจทักมานะ 081-260-3858 เห็นไหมเป็นก้อนๆเลยแล้วก็เหลืองด้วยท่านผู้ชมนะหอยสีทองเป็น หอยที่เนื้ออร่อยนะท่านผู้ชมนะ หวานกรอบอร่อยนะคะ ตอนนี้ยังราคาดีนะท่านผู้ชม ราคารุ่นนี้เราขายโลละ400อ่ะ ถ้าเป็นโลนะ ถ้าเป็นตัวก็นั่นแหละตั้งแต่5 บาท 10 บาท 15 บาท 20 25 30 ประมาณนั้นนะเนี่ยเราผักบุ้งเนาะไม่ใช่โทษผักตบ นะฮะผักตบชวาเนี่ยใส่เมื่อวานเนี่ยวันนี้เป็นไงฮะ กินแล้วเกือบหมดเลยอ่ะโอ้กินเก่งมาก เราก็ให้ทั้งจอกทั้งแหนเนาะ ทั้งผักตบชวาทั้งผักบุ้งอะไรเงี้ย คือเขากินหมดอะใบชยงชยาอะไรเงี้ยนะฮะ นี่ฮะดูสิครับผู้ชม มันสวยจริงๆนะ เห็นไหมเหลืองสวยมากๆเลย เนี่ย สวยๆทั้งนั้นอะนะท่านผู้ชมดูสิโอ้ยนี่เป็นก้อนๆเลยเนี่ย เนี่ยบ่อเขาก็ทำคือมาตรฐานอยู่นะคะ เขาทำขนาดก็ไม่สูงมากนะฮะ ประมาณ2อิฐบล็อกอะแล้วเขาก็มาฉาบนะฮะมาฉาบ เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีระบบ นะฮะระบายน้ำทิ้งมีท่อน้ำล้นเห็นไหมฮะ มีท่อน้ำล้นปล่อยทิ้งเนี่ยพอน้ำนั้นเขาก็ ถ้าดูว่าน้ำมันสกปรกเนี่ยเขาก็ระบายออกนะฮะ แล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งไปอันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ฉีดน้ำนะฮะ พ่นน้ำเนี่ยเห็นไหมฮะเขาจะเจาะรูนะฮะเจาะรูตามท่อ PVC เนี่ยนะคะท่านผู้ชม สวยจริงๆนะท่านผู้ชมค่ะสวยจริงๆ เห็นไหม สวยมากๆเหลืองมากๆแล้วไม่แพงด้วยสายพันธุ์เราดีนะ เนี่ยใครสนใจ ทักมาเลย 081-260-3858 เนี่ยรุ่นนี้ก็เนาะอุ้ยใหญ่นะท่านผู้ชม ใหญ่นะเนี่ยใหญ่กว่าไข่นกกระทาอีกท่านผู้ชมตัวละ25 30นี่ไม่ถือว่าแพงนะเนี่ยให้ผู้ชมดูบ่อนี่เขาทำอย่างนี้ เขาจะปูพื้น นะฮะด้วยกระเบื้องนะ สีขาวอันนี้เป็นโครงสร้างของบ่อเนี่ย เห็นไหมบ่อนี้ก็จะกว้างประมาณ1.50 เมตร ยาว2 เมตร ก็ประมาณ3 ตารางเมตรเนาะแล้วก็สูงประมาณอิฐบล็อกอะ2 ก้อนนะมีท่อน้ำทิ้งน้ำอะไรเรียบร้อยนะผู้ชม ทำอย่างดีนะฮะ ล้างง่ายด้วยบ่อขนาดเนี้ย ล้างง่ายดูแลง่ายอ่ะท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหม เนี่ยดูสิเนี่ยเขาทำไป กี่บ่อ2 4 6 12บ่อท่านผู้ชมเห็นไหมคะ12บ่ออ่ะ ทำได้อย่างสวยเลย แล้วหอยเขาก็สุขภาพดีเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมคะ 2,000 ตัวน่ะในบ่อต่อบ่อนะฮะท่านผู้ชม คือเขาปล่อยหนาแน่นได้เพราะอะไรเขามีระบบระบายน้ำที่ดีระบบ หมุนเวียนน้ำเนาะถ้าหมุนเวียนน้ำเนี่ยหอยเขาเจริญเติบโตดีแล้วก็ชอบอยู่น้ำเย็นๆนะฮะอันนี้ เรามีสแลนนะฮะ มุ้งดำเนี่ยไม่ใช่มุ้งดำโทษอะไรฮะสแลนดำเนาะ กั้นข้างบนเพื่อมาสะดวกในการทำงานไงเวลาเรามาทำกลางวันทำอะไรหรือมีลูกค้ามาเนี่ยนะเราก็สามารถจะมาชมได้ในช่วงกลางวันมีคนมาดูงานดูอะไรเงี้ยนะฮะ เห็นไหมสวยจริงๆท่านผู้ชมโอ้ยอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นเนาะ ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะฮะสั่งซื้อก็ได้ เราส่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้เป็นหอยรุ่นเล็กนะท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม หอยรุ่นเล็กมีหลายรุ่นหลายไซส์นะฮะ แต่ของเราพันธุ์ดี นะฮะเหลืองจริงๆไม่เหลืองไม่ขายว่างั้นเถอะ นี่อันนี้ก็เป็นไงฮะ รุ่นเนี่ยคืนเดียวเมื่อวานเนี่ยนะฮะ ใบไอเนี่ยต้นชายาหรืออะไรนะต้นผงชูรสเนี่ยเต็มบ่อนะผู้ชมนะ วันนี้เกลี้ยงเลยนี่เห็นไหม เห็นไหมสวยมากๆเห็นไหมคะ สวยจริงๆนี่ เห็นไหมเขาอยู่สบายเนี่ยกินแบบ อร่อยอร่อยมากๆนะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเหมือนฝัน channel ค่ะ เห็นไหมเห็นไหม สวยมากๆเลย เต็มบ่อเนี่ยนะ 2,000 กว่าตัวน่ะโอ้โห นะโดยประมาณนะฮะโดยประมาณ ดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งบ่อเผื่อใครอยากได้รูปบ่อรูปแบบบ่อนะฮะไปทำที่บ้านตัวเอง คือลงทุนสักหน่อยเนี่ยนะฮะ ก็คุ้มอ่ะ เนี่ยแล้วระบายน้ำน้ำก็ไม่เปลืองมากนะเนี่ย ประมาณสักเท่าไหร่กี่เซนเนี่ย20เท่าไหร่นะ ประมาณ20 เซนไหม เนี่ยใส่น้ำก็ไม่เยอะนะท่านผู้ชม เห็นไหม เนี่ยสภาพบ่อเพราะนั้นใครอยากได้เป็นแบบอย่าง ก็ดูนะคะไม่ห่วงไม่ห่วงนะคะ ทักมาได้เลยจะซื้อก็ ส่งทั่วประเทศนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ